พี่อามกำลังจะอ้าเลยนะคะ
ดูดิดูของพี่อาร์มดิ
โอ้ยอันสุดท้ายแล้วอันเล็ก
ดูของพี่อาร์มดิ
ไม่ เอามาใส่ของเขาทำไม โอ้ยอันนี้อร่อยมากเลยนะโอลองชิมสิคะ
อร่อยไหมอืม
ทุเรียนกรอบ
ใช่เหรอ ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะน้องๆค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่ที่บุฟเฟ่ผลไม้นะคะ อยู่ที่ติงปาร์คเชียงใหม่นะคะ
ครับผม
วันนี้เรามาเพราะว่าจะมากินทุเรียนกัน เป็นความคิดของน้าโอนะคะ แม่ไม่เกี่ยวกับหนูเลยนะคะ เพราะว่าน้าโอบอกว่าจะมาแข่งกินทุเรียนคนละลูกค่ะ น
มันเป็นงานครับมันเป็น
ี่จะบอกว่าช็อกอยู่จะมีพี่อุ๊กอิ๊กนะคะน้าโอแล้วก็พี่อาร์มนะคะ
อ่า
จะแข่งกัน 3คน คือหนูไม่ได้อยากแข่งนะคะ แม่เป็นความคิดน้าโอล้วนๆหนูย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับแม่ครับ
เดี๋ยวจะโชว์ลายอาหารแล้วเดี๋ยวเราจะไปแข่งกันนะคะ ไปดูกันว่าที่นี่เขามีอะไรกันบ้างเนาะ นี่คือทุเรียนที่แกะแล้วนะคะ เนี่ยอลังการงานสร้างมากเลยค่ะ คือเราสามารถเลือกหยิบได้เลยนะคะ ว่าจะเอาลูกไหนยังไง เดี๋ยวเราจะเอามาแข่งกันจากอันนี้แหละ น่ากินมากอ่ะ นี่นะคะ เป็นลายผลไม้อื่นๆเนาะ ประกำลำไยนะคะ ทุเรียนยักษ์ตรงนู้นก็ยังมีตรงนี้อีกนะคะเนี่ย โอ้โหมะละกอก็น่ากินแตงโมก็น่ากินพี่อามกินอะไรคะเนี่ย
เพิ่งถาม กินมะม่วงครับ
<laughs> พี่อามกำลังจะอ้าเลยนะคะ เห็นพี่อุ๊กอิ๊กหยิบกล้องขึ้นมาพี่อามหยุดกินก่อนนะคะ โอ้โห น่าทานน่าทาน มีบราวนี่ด้วยนะ นี่น้ำผลไม้ต่างๆนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวต่างๆด้วย ตอนนี้เราขอให้เขาทำนะคะ
ทำครับ
เขาเรียกว่าอะไรดีหนึ่งจานเนี้ยคือหนึ่งลูกเล็ก
คนละลูก
ใช่คนละลูกที่แบบเขาแกะมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
เป็นเซตที่จัดมาแล้วสำหรับหนึ่งบุคคล ใช่ใช่
ครับผม
ปริมาณใกล้เคียงกันแต่อาจจะไม่เป๊ะสักทีเดียวแต่ก็ใกล้เคียงกันที่สุดคือหนึ่งลูก
ครับ คือได้คนละลูกอ่ะนะ
น้องๆคะ ทุเรียนคนละลูก
ใส่อาวุธเลย ไม่ได้กลัวไม่ได้เกรงกลัวเลยบอกตรง
อ่าใช่
เอาจริงๆเหรอ
<laughs> นี่ มีอะไรแล้วเนี่ย
คือจะบอกว่าพี่อุ๋ยเป็นคนเดียวที่ค้านพี่อาร์มกับน้าโอนะว่าจะแข่งกินจริงๆเหรอทุเรียนหนึ่งลูกคือแคลอรี่มันจะพุ่งปี๊ดๆเลยนะ
อ๋อชอบไหม
ขณะนี้
อย่าถามสิคะเดี๋ยวคุณแม่จะด่าค่ะน้าโอ
เราก็จะเริ่มภารกิจเพื่อชาติกันนะครับ
มันเป็นงานมันเป็นงานที่มันเป็นงาน
ภารกิจเพื่อท้องถิ่นครับ
โอเคได้ค่ะเป็นการส่งเสริมผลไม้ไทยใช่
อันนี้เรา ส่งเสริม
ใช่
ไหมคะ
ผลไม้ส่งเสริม
ครับถูกต้อง
โอเคได้
การท่องเที่ยว
ใช่ครับ
เราจะแข่งแล้วนะคะ ไม่พูดความทำเพลงเนาะ5
ครับผม
4 3 2ไป
ก้มหน้าก้มตาลุยครับ
เข้าใจยากมากอ่ะ
อืม
เฮ้ยอร่อยอ่ะ พี่อาร์มไวมากอ่ะหมดไปแล้วหนึ่งภูอ่ะ
อืมจริงเหรอ
ที่เห็นทุกคนเงียบๆอย่างนี้ทุกคนพยายาม speed กันอยู่นะครับ speed กันให้ตัวเอง
คราวก่อนซื้อลูกนึงนี่กระมิดกระเมียน คราวนี้จัดเลยคนละลูก
ไม่อยากบอกนะว่าเม็ดแค่เนี้ยเนื้อเยอะมากอ่ะ ไม่นิดเดียวเองอ่ะ นะจ๊ะ
อืม
เนื้อเน้นๆ
อืมเม็ดเล็กจริงด้วยเล็กเล็กเลยอ่ะ พี่กินมะละกอไหมครับพี่ป้อม
ไม่ค่ะ
ชมพู่
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวกลัวตัดกำลังใช่ไหม
ใช่รู้จักกำลัง
นี่เป็นการเทคนิคหนึ่งว่ะลองคู่แข่ง เราแวะดื่มพักดื่มน้ำกันหน่อยไหม
น้ำอะไรครับผมนะ
มีน้ำอะไรเอ่ยครับพี่โอ
น้ำมะม่วงค่ะ
ข้นเลยเหรอ ไม่ใช่น้ำม่วงนี่เหมือนมะม่วงแบบมะม่วงล้วนๆได้ปั่นอ่ะ
ใช่
อันนี้อะไรเอ่ยสับปะรด
ผักโรส
ใช่เลย มันเป็นเนื้อมะม่วงปั่น
น้องเม็ดมันเล็กจริงๆนะ
หวานนี่เขาตั้งทุเรียนไว้เรารออีกเยอะมาก
อร่อยอ่ะ มีไม่อั้นจริงๆนะทุเรียนอ่ะ เรากินไหวหรือเปล่า
โอ้ย โอ้จะหมดแล้ว
ทำไมพี่วิกเหลือเยอะสุดอ่ะ โอ้อันนี้อร่อยมากเลยนะโอลองชิมสิคะ
อร่อยไหมอืม
ทุเรียนกรอบ
ใช่เหรอ
อร่อยไม่อร่อยเหรอ
อืมอร่อย
น่ากินเข้าไปเยอะๆเลยค่ะ
ใครชนะจะได้รางวัลเป็นทุเรียนนะครับ
<laughs>
5 ลูก เดี๋ยวต้องกินให้หมดในคืนนี้
เอาทาตัวเถอะนะโอ
ทำอยากจะบอก
อันสุดท้ายแล้วเหรอ
ขออวดก่อนแต่เราไม่รู้ว่า
อ๋อ
จริงเหรอ อืม
แต่งโค้งครับแต่งโค้ง
แต่ อามอันใหญ่กว่านะโอนะนะโอเหลืออันสุดท้ายแล้วอันเล็ก
ดูดิดูของพี่อาร์มดิ ดูของพี่อาร์มดิ
ไม่ใช่ เอามาใส่ของเขาทำไม โอ้นี่ และเราก็ได้ผู้ชนะเรียบร้อยแล้วนะคะมาแรงแซงทางโค้งมากค่ะสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะเขาถึงบอกว่าเด็กกำลังโตนะคะคนแก่ก็แพ้ไปอะไรอย่างนี้นะคะ
กำลังโตครับ โอ้ ไหนใครครับ
รอบนี้พี่อามก็เป็นผู้ชนะนะคะน้าโอเป็นผู้แพ้นะคะพี่อุ๊ยไม่เกี่ยวนะคะพี่อุ๊ยเป็นกรรมการค่ะ แล้ววันนี้ก็ลาไปแล้วเท่านี้แล้วนะคะสำหรับความสนุกแบบนี้ถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เราทั้ง3คนด้วยนะคะงั้นวันนี้ลาไปแล้วนะ
เย่เย่เย่
บ๊ายบาย
บายครับ
กินทุเรียนอย่างมีสตินะครับ
อย่ากินเยอะนะคะเดี๋ยวเป็นร้อนในนะคะขอบอก
ทุเรียนกินเยอะไม่ได้นะครับมันแพงนะครับ